เจ
เองสงสัยไก่หลุดมามั้งแต่เผ็ดวะ
เจ
เอ็งเขามันแข็งมะ
ฮะ
เขากวางแข็งมะ
เจ เจ จะหลับไหมเนี่ย ฮะ หลับไม่ลงอะเนาะ
เขามันสวยเลยเนาะ
เด้กินอะไรกันอยู่อะ <laughs> กินอะไรกันอยู่อะ อ๋อ กินหญ้าเหรอ ดูอะไรลูก
ร้อน
ว้าว it's a toad toad พะเพิ่น toad เองมันนิ่งเลยอ่ะ มันนิ่งเลยอ่ะ เหมือนใครสตาร์ฟไว้อ่ะ
ดูแรบบิทดีกว่า
Rabbit
เอ๊ะไปดูกัน
ว้าว อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหม
เองตัวเองแล้ว
<laughs> โอ้โหเต็มเลย
มันกินยังไงเนี่ยกินยังไงเนี่ยมันไม่ถึง
โอ้โห
ชอบชอบ ลุย ครับพอแล้วฮะ น้องมันให้ไม่ได้หรอกมันจะกัดมือน้อง
ไม่กัดหรอก ดูพี่คำแก้วให้นู่น โอ้โห เยี่ยมแก้วให้ตัวไหนมาให้ตัวนี้มั่งดู เยี่ยมแก้วมาให้ตัวนี้ เอ้า
หมดแล้ว หมดแล้ว
ถ่ายเต็มเลย
อยู่ตรงนู้นเต็มเลย
นู่นไงไปโซนนู้นไงที่มันไม่เยอะ
ไม่มีอะไรให้แล้วเด็ <laughs> ชอบชอบเลยเป็นชอบ
เราเป็นชอบแรปปิดอะลูก มาแล้วโอ๊ยน้องมาแล้ว
ไปเพื่อนจับกลับบ้านไปตัวหนึ่งเร็ว
ไอ้คำแก้วด้วย ไอ้ดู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 มันยังไม่อิ่มอีกเหรอ ทำไมมันกินเก่งจัง
โอ้แล้วอุ้ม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 
ไอ้คำแก้วเออ
ง่วงนอนแล้ววะเอง
ฮะ
มาแล้วง่วงนอนแล้ว
บายบายพี่คำแก้วไปละแก้วโอ้โหที่ต่อไปจะเอาหัวออกไม่ได้นะลูก ตัวใหญ่เกินไปนะลูก
โอ้ย
Cow
บายบา ย
is a is a cow
ตาโตอ่ะ
อืมตาโตเลย
ดูลูก บายบาย เสื้อเปียก